สวัสดีครับพบกับผมแจ็ค Money Better นะครับ วันนี้เราจะมาทำการวิเคราะห์แนวโน้มหุ้นวันที่ สอง ธันวาคม หกสี่ นะ มาวิเคราะห์กันก่อนเปิดตลาดนะ โดยหุ้นที่เราจะมาดูกันก็จะมี KBANK AOT ADVANC PTT KCE SCC EA BBL BANPU ซี พี โอ นะครับ โอเค เราก็มาเริ่มต้นกันที่เซตก่อนนะ เซตก็ลงมาที่แนวรับที่ให้ไว้แล้วก็เด้งนะ เออ เด้งไม่เท่ากับขึ้นนะครับ ต้องระมัดระวังที่แนว หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ นะ เออ ตรงนี้แหละก็เป็นแนวต้านนะ ถ้าผ่านไปได้ก็ ลุ้นไปทีละสเต็ปนะ ให้มันยืนเหนือ หนึ่งพันหกร้อย ให้ได้นะ โอเค ก็มาดูหุ้นรายตัวกันนะครับ เอ่อ สำหรับตัว KBANK นะ ก็หลังจากที่ ลงมาทดสอบ หนึ่งร้อยสามสิบ บาทนะ ก็เด้งขึ้นไปนะ ก็ยังไม่อยากลงนะ ขอมาแมะอยู่แนว หนึ่งร้อย สามสิบห้า นะครับ แมะอยู่แนว หนึ่งร้อยสามสิบห้า ก็อ่ะ โอเค นะ ก็ระมัดระวังนะ อย่าให้หลุด หนึ่งร้อยสามสิบ นะครับ ยังไม่ใช่จังหวะการเข้าซื้อเนาะ AOT นะครับ AOT ก็หลุดนะ หลุดลุ่ยนะครับ เออ ยังเป็น เอช เอ สีแดงอยู่นะ ยังไม่ใช่จังหวะการเข้าซื้อนะครับ เออ แต่ก็จับตาดูแหละ ถ้า มันสามารถยืนเหนือ หกสิบ บาท ห้าสิบ สตางค์แล้วเปลี่ยนสีได้นี่ก็มีโอกาสลุ้นกลับตัวนะ ถัดไป ADVANC ก็ยังเป็นแนวโน้มขาขึ้นอยู่นะครับ เออ แต่ว่า นะ มันเป็น sideway up นะ เป็น sideway up อยู่ก็รอสองเขียวก่อน อย่าเพิ่งเข้าไปเทรดนะ ช่วงนี้ อย่าเพิ่ง ให้นั่นนะ อ่ะ SCB เหมือนกัน SCB ลงมาไม่ถึงแนว หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทนะ ที่ว่าให้เป็น stop loss เนาะ ก็อ่ะ ก็ต้องเฝ้าจับตานะ แนว หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทนะ อย่าให้หลุดนะครับ ก็เป็นขาขึ้นอยู่ เนาะ ถ้ามันมีสองเขียวก็ ลุ้นต่อนะครับ แต่ว่า เอช เอ ยังเป็นสีแดงอยู่อย่างนี้ก็ ยังไม่น่าไว้วางใจนะ ถัดไป PTT ขึ้นมา สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ เอช เอ ยังไม่เปลี่ยนเลยนะ ขึ้นมาขนาดนี้ เอช เอ ยังไม่เปลี่ยนนี่ก็ต้อง <coughs> จับตาดูดีๆนะ ตอนนี้ก็ ราคา sideway down อยู่ในกรอบ สามสิบห้าบาทเจ็ดสิบห้า สตางค์ถึง สามสิบเจ็ด บาทนะ ก็ อย่าเพิ่งเข้าไปเทรดก็ได้นะ รอให้มันยืนเหนือ อี เอ็ม เอ ก่อน KCE นะครับ ก็หลังจาก เมื่อตอนภาค เช้าไหม เออ ภาคเช้านี้ร่วงปุ๊บมาแล้วก็เด้งกลับขึ้นมานะครับ เออ เด้งกลับขึ้นมายืนเหนือ ยืนเหนือแนว แปดสิบแปดจุดสองห้า ได้อยู่ ก็ยังโอเคนะ ก็ยังโอเคอยู่นะครับ อ่า เนาะ ก็ยังเป็นขาขึ้นอยู่นะ แต่ว่ายังไม่ใช่จังหวะการเข้าซื้อหุ้นนะครับ ก็ใจเย็นๆนะ คนที่มีของถ้าขายไปแล้วก็รอ นะครับ รอ ตัวถัดไป SCC นะครับ SCC ก็ ลงต่อเนื่องนะ ถึงแม้ว่าจะบวกมา หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แต่ เอช เอ ยังเป็นสีแดงอยู่ ก็ รอดูแถวแนว สามร้อยหกสิบสี่ นะ ถ้ามันมีโอกาสลงมาแตะแถวนี้ได้อยู่เหมือนกันนะครับ อย่าเพิ่งเข้าไปเทรดเนาะ เออ ส่วนตัวนี้เนี่ย ก็ถือต่อไปได้เนี่ย EA เนี่ย นะ ถึงมันจะลบแต่ว่า เอช เอ ยังไม่เปลี่ยนสีก็ไม่เป็นไรนะครับ นั่นหมายความว่าเขาก็ยังมีโอกาสขึ้นไปต่ออยู่นะ ถ้า เอช เอ เป็นสีเขียวนะ ก็วาง stop loss ที่ เจ็ดสิบแปดจุดสองห้า นะครับ แนวต้าน แปดสิบสามจุดห้าศูนย์ BBL BBL ก็ยังเป็นแนวโน้มขาลงอยู่นะครับ เป็นแนวโน้มขาลงอยู่ ก็ตอนนี้เด้งกลับขึ้นมายืนเหนือนะ ขึ้นมายืน บริเวณ แนว หนึ่งร้อยสิบห้า บาทนะ ถ้ายืนได้ค่อยว่ากันอีกทีนึงนะ แต่ตอนนี้ ยังแค่มาแปะๆเฉยๆนะครับ อืม BANPU ก็ยังลงเหมือนเดิมนะ ยังลงเหมือนเดิมนะครับ ถึงแม้ว่าจะ กับเหมือนกับตัวนะ แต่ว่าเนี่ยเห็นไหม เหมือนกับตัวเฉยๆนะครับ แต่ว่า เอช เอ ยังไม่ได้เปลี่ยนสีแบบนี้ก็ยังไม่น่าสบายใจนะ ยังไม่น่าสบายใจนะครับ ส่วน ตัว ทั้งหมดเนี่ยเป็นเนี่ยเห็นไหม เอช เอ ยัง หัวทิ่มยกเว้น EA ตัวเดียวนะ ยกเว้น EA เออ นอกนั้นนี่ เก็บทรงไม่อยู่นะ นอกนั้นเก็บทรงไม่อยู่นะครับ ถ้ามันจะสวยๆเนี่ยมันต้องเป็นแบบนี้ เหมือนตัวเนี้ย อืม เห็นไหม เด้งกลับขึ้นมาแบบเนี้ย เออ สวยนะ สำหรับ Financial Cyrus นะครับ โอเค ก็ประมาณนี้นะ เห็นไหม มันขึ้นมาปุ๊บ ย่อแล้วก็เด้งขึ้นมาเงี้ย เออ อันเนี้ย สวยนะ ประมาณนี้นะ ถ้าหุ้นมันจะแบบ กลับตัว แต่ว่านี่ พวกนี้คือแบบ <laughs> มันยังหัวทิ่มอยู่เลยอ่ะ เนาะ เพราะฉะนั้นหุ้นที่มันเป็นหัวทิ่มอยู่เราก็อย่าเพิ่งเข้าไป เก็บเขานะครับ ถึงแม้ว่ามันจะอันนั้นก็ตามเนาะ โอเค หวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์สำหรับเพื่อนๆนักลงทุนนะครับ แล้วก็สำหรับใครที่ สนใจอยากเรียนรู้ระบบเทรดแบบ Money Better ก็สามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับ ก็มีเปิดสอนนะครับ ทั้งเป็น ออนไลน์แล้วก็ออฟไลน์นะ เป็นตัวต่อตัวแล้วก็เป็นกลุ่มนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้นะ